เฮ้ย โอ๊ย ตกนี้ มาดูกันว่าผมจะยังอยู่ได้หรือเปล่า เริ่มแรกก็ต้องตัดไม้อยู่แล้ว โอ้ เป็นการตัดไม้ที่น่าเบื่อที่สุดในโลกเลย หลังจากที่เราได้ทำการตัดไม้มาหมดแล้วนะทุกคน เราก็จะเดินหาหมู่บ้านหรือของต่างๆ นี่ create astral จริงไหมเนี่ย น่าจะใช่ แล้วก็ sugar cane โอ้ อะไรเนี่ย บ้านเหรอ ได้เวลาไป ผมจะตั้งชื่อว่า อา เอ้ยหมูหนึ่งหนึ่งกันเปล่า ไม่เหรอ ไม่เป็นไง ต่อยหมูจะตายเทียบจับ นี่พอเรามาถึง เอ้ยทำเป็นบ้านได้เลยนะเนี่ย ว้าว milk bottle อืม เป็นอะไรอีกไหม อ๋อ PlayStation เดี๋ยวค่อยมาเอา อ่า crafting station ขุดไปด้วย เราต้องลงไปตรงนี้ก่อน อย่างแรก เห็นนานแล้ว ขัดใจ โห ไม่มี เอฟ ที บี Ultimate ด้วยสิ อามาดอนไมชาร์ป อาร์ข้างล่างนี่น่าจะหลงยาก ถ้าตามที่ quest ให้ผมทำ อ่า crafting station ได้ ได้เตียงมา หลังจากที่เราได้มาขนาดนี้แล้วโคตรเยอะเลย เราก็จะลงไปข้างล่างสำรวจเลย ไม่ ไม่ ไม่นะ แย่ละ เออ อุ้ย แย่แล้ว ไม่ ไม่สำรวจแล้วได้ไหม อือหือ มันน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ก็ไม่มีอะไรนี่ เพราะยังไงวันแรกของ Minecraft ก็เป็นการขุดอยู่แล้ว ใช่ไหม ทุกคนต้องบอกใช่ หลังจากที่เราได้มาขนาดนี้แล้ว เราก็จะ นานี่ ไม่นะ ไม่ ไม่เป็นไรหรอก เป็นดิ จะไม่เป็นได้ยังไงล่ะ อือหือ ลงมีทางลงดีๆ ไม่ลง เฮ้ย สเกล หนีก่อน ไม่อยู่แล้วครับ ไปแล้ว ใครจะอยู่ก็อยู่ ไม่อยู่แล้วคนหนึ่ง ไม่ ต้องรีบขึ้น ต้องรีบขึ้น โอ้ย จะมืดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร เรามีเตียงมหัศจรรย์ใจ ใส่เอฟเฟกต์ตอนถือเตียงด้วย เลวีนอันนี้เอออันนี้ดี ไม่ดีละ โอ้ย หัวใจแทบวาย โอ้โห หัวใจเกือบวาย ก็เขียวมีสลามต้องลงต้องลงสลามวัดนี้สำคัญมากเฮ้ยเอิร์ธสลามอีสแลนด์จำชื่อจำชื่อ ลืมไปว่ามันตีสถานะอะไรก็ไม่รู้ กว่าจะขุดได้แต่ละที ช่างมันเดี๋ยวค่อยมาสำรวจก็ได้ ไปต่อแล้ว โอ้โดน Ocean Element เล่นงานเลย หัวใจแทบวาย เอ้ยเจอก่อนเจอก่อนหนึ่งสักที เดินเรือมาโคตรไก่หวังว่าก่อนนี้จะมีหมู่บ้านนะมีเทสเอ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเก็บอะไรไปสักอย่างอ๋อหมู่บ้านหมู่บ้านใช่ใช่เออ เจอหมู่บ้านสักทีถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ที่ที่ควรเจอก็เถอะแต่ก็ถือว่าเจอก็แล้วกันนะ ถือว่าเจอใช่มันน่าจะเป็นหมู่บ้านแต่แค่เป็นแบบอันนี้ เจอหมู่บ้านแล้วทุกคนอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล งั้นเดี๋ยวจบ อี พี นี้แค่นี้ก็เลยกันนะบ๊ายบาย